อ่ะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ระหว่างที่ผมฟาร์มปลาหมึกอยู่เรียกได้ว่าคลิปลับที่ผมทำมาแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้ากว่าชั่วโมง <laughs> เอาเป็นว่าช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวติโลของผมเนี่ยจะกลายเป็น rainbow ได้แล้วครับ <laughs> เราจะใส่อาหารให้เขา มันก็จะเปรียบเสมือนมีพลังแบบ rainbow แต่ว่าครับแต่ว่าครับจำอาหารไม่จำกัดได้หรือเปล่า ครับผมรู้สึกว่าจะกลับมาแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูซิทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอกด้วยนะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีเจ้าตัวนี้ก่อน เจ้า medium นะครับ แต่ผมไม่มี อ่ะขออนุญาตซื้อ medium ก่อนแล้วกัน โอเคสองร้อย Robux ต้องไปฟาร์ม medium นอกรอบแล้วนะ แพงเหลือเกิน โอเค มาเรียบร้อย นี่ครับ medium นะครับ มาลองดู ซึ่งเงื่อนไขแรกเนี่ยทุกคน เราเนี่ยจะต้องมีสวนตรงนี้ที่เกิน สามสิบนาที แต่ผมซัดไปเลยครับ สิบ ชั่วโมง <laughs> ตรงนี้ไม่ได้เข้าอันเก่านะครับ เราเตรียมตัวนะครับ เอาเจ้าตัวนี้ไปใส่ให้กับเจ้าตัวสัตว์ที่เราต้องการนะครับ ความสามารถก็จะ unlimit แบบไม่จำกัด <laughs> อ่ะตัวนี้ผมอยากลองกับเจ้าดีโลครับ ถ้าผมใส่ไปเนี่ยน่าจะเหลือหนึ่งนาทีนะครับ ซึ่งพอเราใส่ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวให้ดู คือเจ้าดีโร่เนี่ยเขา cooldown ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวร้อยกลับมา cooldown กลับมาเหมือนเดิมก่อนเนาะ ก็คือให้เขาใช้พลังก่อน โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ถ้าทำได้เนี่ยบอกเลยว่า โอ้ฟาร์มเลเวลกันเพลินเลยนะ อือหือมันเลยทีเดียวอ๋อลืมเลยเขาต้องใช้ลิงด้วย แต่ว่าสูตรนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลิงลพบุรีที่แบบเหลือแบบสิบห้าวินะทุกคน เป็นอ่าเป็นเป็นสูตรแบบทำให้อาหารไม่จำกัดนะครับ น้องลิงชื่ออะไรนะ ผมไม่เห็นมาใน TikTok ผมไม่รู้นะว่าช่วยไหมแต่ว่าอ่ะปล่อยลิงไปด้วยแล้วกัน นี่คือ bug ลิงนะครับลด cooldown แต่ว่าอันนี้คือต้อง combo กับเจ้าตัวนี้นะ ไอ้ bug ลิงเอาขึ้นขึ้นออกออกขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วเหลือสิบห้าวิเนี่ย หรือว่าต้องออกเกมเนี่ยผมรู้สึกผมทำผมผมทำมาแล้วนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ไม่ติดเลย ไม่รู้แก้หรือยังแต่ว่าอันนี้ <laughs> เห็นสดๆร้อนๆเลย ถ้าไม่แก้เนี่ยก็รีบไปเล่นกันนะครับ bug นี้อ่าแป๊บหนึ่งนะลูกพี่หยุดแป๊บหนึ่งหยุด cooldown ก่อน ขอบคุณมากอ่าโอเค ตอนนี้นะครับเจ้าโกลเด้นคือรีไปแล้วนะ เราใส่ปุ๊บโอเคเรียบร้อยนะ นี่เจ้าอ่าเขาเรียกว่าดีโลของเรานะครับ ก็จะเลลี่แบบนี้เลยนะครับ ใส่ไปปุ๊บอ่าเดี๋ยวรอรออีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น bug ตุ้ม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 แบบนี้มันจะมีปัญหาไหมเนี่ยเอาไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวร้อยก้ามเนี่ยเหลือสักประมาณสี่นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับสวนนะ แค่นั้นเองนะครับ ก้ามนี้ก็จะไม่มีวันลดแล้วนั่นเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับอาหารแล้วนะตอนนี้ก็คือเอ่อใส่ได้หมดเลยอ่าลูกพี่แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปลด cooldown กันมั่วตัวโอเคอ่ะเดี๋ยวรอน้องนะครับดีโลเนี่ยเหลือสักประมาณสิบวินะครับแปดวิเก้าวิประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะสลับสวนไปอันนู้นนะครับ และก็ให้ดูตรงนี้ครับ โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งนาที <laughs> Finally <laughs> ผมทำได้แล้ว แต่ถ้าจะให้เป็นแบบนี้แบบไม่ต้องใส่ อาอาหารเนี่ยก็ต้องเป็น rainbow นะ แต่ว่าสุ่มไม่ได้สักทีนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิปนะว่ามันยากแค่ไหน อ่าโอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมใส่สักสิบวิก็ได้นะครับ ข้างบนเขาจะรี cooldown แล้วอ่ะ อ่าผมเก็บตัวข้างบนก่อนดีกว่า <laughs> เก็บตัว rainbow มาก่อนอ่าตรงนี้เดี๋ยวขึ้นสักแปดวินะทุกคนเก้าวินะครับเก้าวิแปดวิเราจะสลับสวนเลยนะ โอเคหนึ่ง สอง สาม เก้าวิสลับสวนเลยโหลดอยู่โหลดอยู่เรียบร้อยครับโหลดสวนอยู่เดี๋ยวรอโหลดให้เสร็จนะน้องลิงเนี่ยแค่แบบเอามาเฉยนะทุกคนเอามานั่งสบายๆนะครับ bug น้องลิง นะครับเป็นเป็น bug อันนี้เป็น bug อาหารที่ต้องใช้น้องลิงด้วยเดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าต้องใช้น้องลิงหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าทุกคลิปเขามีน้องลิงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเอาเอาลิงมาเพื่อความสบายใจ เรียบร้อยอันนี้คือตามสูตรเลยนะ โอเคเหลือเก้าวิเมื่อกี้ฟับ <gasps> มาแล้วครับพูดได้คำเดียวว่า cooldown เนี่ยไม่จำกัดนะครับตัวนี้ <laughs> ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย <laughs> มาทุกคนเราใส่ rainbow มานะครับนี่คือเปรียบเสมือนผมมี rainbow อยู่สองตัว เรามาดูน้องปลาหมึกกันหน่อยดีกว่านะครับจริงๆอันนี้คือเป็นคลิปปลาหมึกนะครับที่ผมจะหา rainbow น้องปลาหมึกปลาหมึกตอนนี้มีทันควายนะครับ เลเวลสี่สิบสองมาดูครับมาดูครับคือปกติเขาจะติดขัดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆนะครับจะติดขัดสิบวิห้าวินะครับ ครั้งนี้ rainbow สองตัว มาแล้วครับด้านขวาด้านขวาทุกคนนะดูสังเกตนะ ready ready ฟุบฟุบสลับไปสลับมา <laughs> เฮ้ยดูเฮ้ยเมื่อกี้ cooldown แป๊บนึงปุ๊บสลับมา ready เหมือนเดิมแต่ตัวนี้ ready อ่ะฮะอ่ะดูให้ดีนะอันนี้คือ golden เนี่ยเปรียบเสมือน rainbow เลยนะ <laughs> โอ้ขี้โกงมาก โอเค โอเค อันนี้ก็สลับไป อ่ะฮะโอ้โหมาแล้วโอ้โห <laughs> บั๊กที่ผมต้องการอ้าวแป๊บนึงนะอย่าบอกนะลูกพี่ต้องเออต้องต้องต้องลูกพี่ต้องสลับกันด้วยนะมันจะมีโอกาสพลาดเหมือนกันครับทุกคนแบบเขาลืมให้ลด cooldown เจ้าตัวนี้ <laughs> ตอนนั้นนะครับก็จะบั๊กหายติดนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีสักสามตัวนะทุกคนแต่ตัวที่สามอ๋อผมมีเจ้าลิงว่าอยู่ว่าทำไมโอกาสโอกาสติดมันน้อยลงแต่ว่าดูนี่นี่นี่แบ่งแบ่งมาให้ตัวนี้ลด cooldown เอาทุกคนบั๊กเลยเมื่อกี้ถอดลิงออกขอโทษขอโทษอ่ะอีกสักรอบหนึ่งดูซิว่ามันจะไม่จำกัดจริงๆเลยหรือเปล่านะครับโอเคเมื่อกี้ บั๊กบั๊กบั๊กถอดลิงแล้วแล้วดีโลบอกพี่ผมลิงผมหายไปไหนไม่รู้จะให้ใครครับอ้าปากค้างไปเรียบร้อย <laughs> นะครับเอาใหม่เอาใหม่อ่ะดูซิว่ามันจะยังติดขัดอยู่ไหมถ้ายังติดขัดอีกคลิปหน้าน้องออคโตปัสที่ผมทำมันแล้วนะครับสิบกว่าชั่วโมงที่ยังไม่ได้ rainbow ผมจะหา rainbow ให้น้องครับ <laughs> รอติดตามได้เลยแต่ถ้าสองตัวนี้ไม่ติดขัดเลยนะครับก็ก็อาจจะไม่ต้องทำ rainbow octopus ก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมติมี octopus เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนมี rainbow ดิโลนะครับสามตัวเลยนะก็เรียกได้ว่า อี เอ็กซ์ พี ไม่จำกัดแล้วจริงๆนะครับหลานเราเนี่ยคือไปจุดสูงสุดแล้วจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มาดูนะครับอ่ะด้านขวามาดูว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะไปสู่จุดสูงสุดแล้วหรือยังอ่า <laughs> ถ้าจุดสูงสุดคือมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี แบบไม่จำกัดนะครับทุกคนย้ำนะมันจะไม่มีวันลดเลยอ่ะสองตัวนี้ก็ยังรีอยู่นะปลาหมึกก็ cooldown นานนิดนึงนะเพราะว่ายังไม่ใช่ rainbow ปลาหมึกก็ก๊อปปี้นะครับอ่าติดขัดครับทุกคนโอ้ต้องมีต้องมีปลาหมึกหนึ่งตัวจริงๆครับปลาหมึกเนี่ยจะช่วยนะครับจะช่วยในการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ติดขัดนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มปลาหมึกแป๊บนึงนะเจ้าปลาหมึกนี้เนี่ยเขามี cooldown ทานคอตรงนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับเป็น mutation ที่เอาไปโยนถังขยะได้เลย <laughs> ไม่เก่งเลยอ้าวเดี๋ยวนะทำไมไอ้นี้มัน ไอ้นี้หมัดหายอะเอาทุกคนหมัดหายแล้ว what เมื่อกี้หยุดหยุดหยุดเวลาอยู่ดิโอ้หรือว่าผมต้องเก็บขึ้นมือก่อนคือเราทำบั๊กสำเร็จแล้วใช่ไหมเราต้องเก็บขึ้นมือแล้วค่อยวางใหม่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมมารออีกรอบหนึ่งโอเคดีนะไม่ตัดคลิปก่อนไม่งั้นคนดูคงแบบอ่าคงเสียฟรีนะครับอ่านี่คือหมัดหายนะทุกคนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวเรารออีกส่วนนึงนะครับประมาณผมรอสักยี่สิบห้านาทีนะตรงนี้เนาะอืมนี่นี่นี่ไอ้นี้หายไอ้นี้หายไปแล้วถึงจะหยุดเวลาเมื่อกี้แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันหายอืมโอเคโอเคไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งโอเคไปลุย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 รออีกรอบหนึ่งระหว่างนี้ก็ปลาหมึกนะครับมาย่อยหน่อยพันคอเนี่ยมันทำให้มีปัญหาไม่ดีเลยนะครับถ้า rainbow มาเนี่ยโหอันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> พอดูนะครับทุกคน Robux เนี่ยใช้มากกว่าเกือบหมื่นเนี่ยเกือบหมื่น Robux แล้วอะก็คือยังไม่ได้นะครับอ่าก็ปกตินะครับที่จะได้อย่างอื่น frozen นะครับอ่าระหว่างนี้ผมก็ฟาร์มปลาหมึกต่อเนาะโอเคเจอกันใหม่อีกยี่สิบนาทีนะครับรอให้ตรงนี้ขึ้นยี่สิบห้านาทีก่อนเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้จะลองเก็บขึ้นมือแล้วก็ค่อยวางนะครับแบบนั้นอ่าเจ้า buff จะหายหรือเปล่าอ่าโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปไม่ใช่เอาไว้เจอใหม่ช่วงหน้าครับช่วงแถมแถมมาใส่น้องปลาหมึกนี่แหละไปไปได้ <laughs> จะบ้าตายอันนี้ผ่านไปแล้วนะครับประมาณสิบห้านาทีนะครับก็นะ rainbow ปลาหมึกไม่มาหรอกล้านเปอร์เซ็นต์นะทุกคนไม่มีทางไม่มีทางจริงผมทำมาแล้วประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับไม่ได้เลยดวงไม่ดีเหมือนคนอื่นเขามาช่วงช่วงแถม วี สอง แถมอีกสักรอบต้องมาแล้วแหละเนาะต้องมาแล้วแหละนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมาแน่นอนรอบก่อนตัดพอรอบนี้ ตัดขาดกับเกมนี้ด่วนโอเคตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสามนาทีนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เจ้าทอยเหมือนเดิมนะอ่าใส่ให้กับตัวเดิมเลยนะครับตัวนี้โอเคเจ้าตัวน้องตัวเล็กตัวนี้ก็อ่าเอาขึ้นมือแล้วก็เอาลงมาลิงลิงลิงวางลิงลงไปโอเคเนาะส่วนเจ้าตัวนี้เอา rainbow ออกครับผมอ่าแล้วก็รอนะครับหนึ่งนาทีเนาะเห็นไหมทุกคนความสามารถเดียวกับเจ้า rainbow เลยนะครับเดี๋ยวให้รอตรงนี้สิบวินะครับโอเคเก้าวิโอเคเปลี่ยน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 สวนเปลี่ยนสวนอ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอสวนระเบิดนะทุกคนรอสวนระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มบัมเรียบร้อยเออนี่ฟับยังยังปิดกดกดกดผิดที่ฟุบเอ้า เอาเวลาลดเหรออืมรอบแรกเวลาไม่ลดใช่ไหมทำไงเนี่ยแป๊บนึงนะ <laughs> ทำยังไงเนี่ยโอเคผมไปรู้มาแล้วครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยยี่สิบห้านาทีเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับผมก็เลยฟาร์มเพิ่มอีกนะครับสองชั่วโมง <laughs> นะครับก็ปล่อยเอาไว้นะครับอ่ะมารอบนี้เดี๋ยวลองดูนะเอา medium toy เข้ามานะครับตัวที่ผมต้องการก็คือเจ้าตัว golden นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมีตัวเดียวแล้วกันเนาะก็คือน้อง golden อ่าน้อง golden มาแล้วก็อย่าลืมวางลิงนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำให้ bug เพราะว่าลิงมันปรับสถานะให้ลดลงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับก็คือลิงเขาจะเดินไปตรงน้ำพุอ้าวลิงไปไหนละอ่าน้ำพุปุ๊บอันนี้ก็จะลดเวลาลงแล้วพอเราเปลี่ยนปุ๊บใช่ไหมก็ต้องเอาลิงออกด้วยนะครับแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมือด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ดูซิว่า work หรือเปล่านะเดี๋ยวรอตรงนี้เอาเอาสักแปดวิเลยแล้วกันรอบนี้เนาะเดี๋ยวสักแปดวินะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ทอยเข้าไปก่อนแล้วกันอ่ะพอเขาเหลือยี่สิบเจ็ดวิใช่ไหมใส่ทอยเนี่ยเขาจะลดเวลานะครับเรารอเปลี่ยนเลยนะครับยี่สิบวิโอเคเดี๋ยวรอสักแปดวิเปลี่ยนสวนเลยแล้วก็เอาลิงออกด้วยระหว่างที่กำลังจะระเบิดอ่า stat เขาจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันจะ bug มั้งนะครับทุกคนโอเคเก้า แปดโอเค โอเคเอาลิงออก อ๋อฮะ เดี๋ยวต้องให้เขาวับวับครับ ตุ้มตามให้สวนตุ้มตามหรือบางทีก็อาจจะมีโอกาสไม่ติดนะครับทุกคนโอ้ผมลืมนะรอบแรกน่าจะเอาขึ้นมือโอ้โหโอเค ได้ยังได้ยัง ตุ้มสองชั่วโมงพอไหม เรียบร้อยครับ <laughs> ติดเรียบร้อยครับมา รอบนี้อย่าลืมนะครับต้องเอาลิงออกก็ดีนะมีโอกาสติดมากขึ้นมั้ยรอบก่อนไม่ติดนะครับอ่านี่คือนับเวลานะแต่ด้านขวาตรงนี้ไม่นับเวลาเอาขึ้นมือมาเลยครับขึ้นมือมา แล้วก็วางลงอีกรอบหนึ่งโอเคเท่านี้นะครับเวลาก็ไม่หมดของจริงแท้แน่นอนเรียบร้อยนะครับงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะไปใช้บั๊กอย่างดูเดือดและเลือดพล่านนะครับบั๊กนี้ดีมากแต่ว่าน่าจะโดนแก้ไม่นานนี้นะครับเพราะว่าลิงก็รู้สึกเหมือนจะโดนแล้วนะโอเค see you ครับ